สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในช่วงเช้าๆ ตอนนี้บ่าวอาทิตย์ก็ลุกมาซุ่มพื้นซุ่มไผ่ โอ้ย นอนต่อไปบ่ไหวมันหนาว อันนี้ก็เริ่มสวยเลยได้ เริ่มสีแจ้งเลย เป็นเวลาห้าโมง ห้าโมงนิดๆ เดี๋ยวเราสิพากันขึ้นภูแล้วบัดนี้ ผู้ขี่รถจักรขึ้น ขึ้นไปพู้นก็ประมาณสามกิโล หาสี่กิโลนี่แหละ ใจแหละ เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ไป ลุก
อืมอืม
เป็นจะได้บ่ได้นอนบ่
เย็น
มันเย็น
อืม
นกยังบ่ทันได้ฮ้องซ้ำ แต่ว่าจุดหมายเราบ่แม่นอยู่นี่ จุดหมายเราก็คือตีนภูพู้นแหละนกอันนี้ตัวน้อยนะแต่เสียงใหญ่ ถ้าไม่ชื่อบ่ผิดนะเสียงนกยังออกนกบางยานี่มันฮ้อง เสียงใหญ่แต่ตัวน้อยๆ โตของบ่ซ้ำนกกระโดกซ้ำ ตัวน้อยกว่านกกระโดกอีก แต่เสียงเขาโอ้ คือซ้ำ คือสิซ้ำไก่ เสียง นี่มาฮอดจุดหมายเลย ให้แม่บ้านเพิ่นนั่งท่าอยู่หนทาง เดี๋ยว แล้วเราก็ย่างเข้ามาเลาะทางใน ได้ยินเสียงนกกระแทกฮ้องแซวๆ เพราะว่าเห็นเงามันนี่ <laughs> เงาเป็นพันๆแล้วนี่ แม่นแล้วตัวบักไห้ บักไห้ขาว บักไห้ขาว นกก็มีแต่นกกระแทด ได้ยินเสียงแต่นกกระแทดนกปอดสวน มาให้ลนบ่ให้ว้าว ขับที่มาให้ลน แต่ว่า บ่เห็นนกอยู่ทาง บ่เห็นนกใหญ่บ่เห็นกระหอกอิหยังเขากินเลย สิเป็นตายอยู่บ่นั่น โอ้ นี่แต่เสียงนกกระแทด โอ้ ย่างมานี่มาเจอหมอง กาดยิ่งแล้ว มีคนมาเห็ดหมองกาดยิ่งไว้ คือสิแม่นแต่ปีกายนะเบิ่งปวกจนขึ้น โอ้ เล็งขึ้นไปเทิงนี่เลยนี่ กกไห้ บ่มีดอกนกใหญ่มีแต่นกกระแทด นกปอด ปอดชวน นกขอดนกหยังนี่แหละ เราจะดึงเลย กบ มันตอนนี้มันก็หกแน่ ว่าแนมไปก็บ่เห็นนกเป่าแห่งไกลเลย นี่แหละที่แรกตั้งใจมากก็ว่า สิขึ้นมายิงนกกินมาให้แหละขึ้นมา แถวภูก็ได้ แต่แล้วมันก็ผิดแผนก็คือบ่ได้ บ่มี ฮ่า มีแต่นกกระแทดมีแต่นกน้อย มันเป็นนกใหญ่มันพก นกใหญ่ก็สิมีดอกเฮิงๆมีเทื่อนึงด้ามโต มันบ่สมกับกับว่านกกินมังไห้เลย นะ คือสิแม่นมังไห้ต้นนี้มันบ่แซ่บนะนกจังบ่ค่อยอยากกิน ไป ไปหาเลาะทางใหม่ ทางนี้คือว่าบ่เป็นตาเลย โอ้ใส่หมวกคักแต่อันนี้
ยุ่งหลาย
หลายบ่ เต็มบนหน้าข่อยแล้วจักหลายบ่หลาย
ไปจั่งใดบัดนี้
เลาะขึ้นภูไป
ไป
โอ้นั่งขาคักแน่ รถจะจอยไปไส
ไปอยู่ลม
หลังจากขึ้นมาภูแหละบ่ได้หยัง พวกเขาก็พากันย่างลงไปเฉยๆมังไห้เต็มต้นแต่บ่มีนกเขากิน <laughs> มังไห้น้อยบ่แม่นมังไห้ใหญ่
ให้มายายเขาสารแท้
ฮะ เออแม่นแล้วเนาะ
มายายเขาสารแท้
เออ เอาแม่นเบิดแล้วนี่ หัว
กูขึ้นดงนี่สิได้กินข้าวอยู่ว่าซะแนวนี่
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่กับเพิ่นผู้ถือข้าว
โอ้
แม่นเบิดบ่
เออ
โอ้มันขึ้นภูนี่แฮงหลายเนาะ เออ
ยายไปเลย
ตอนขึ้นมาบ่ได้เบิ่ง
บ่ได้สังเกตสำนักยางเลย
<laughs> โอ้ บ่ได้กินข้าวคือว่าดอกแนวนี้
ยายไปเลย
<laughs> มาบัดนี้ก็สิพาแม่บ้านมาหาเลาะเบิ่งเห็ด เขาเจ้าว่าเห็ดบดออกใหม่ มีอยู่บ่ สิบอกว่ามีแต่เห็ดเก่า <laughs> มาหาหม้องเก่าหม้องเคยเอา
ไปเฮ็ดแต่ของปีก่อน
จะได้แม่บ้าน
เห็น
เอาค่อยมาเอาสุดก่อนอยู่นี่แหละ ที่นี่มันใหญ่นำบ่ทันเห็นบ่มันดอกเบิดมันอันนี้เบิด นี่เห็ด หัวขาวๆขาวไปเลยแห้งไปเลย อันนี้ฮะ นี่ฮะมันค่อยป้านี่ฮะซุ่มนี่ฮะ อืม หลาย มันมีตัวเก่าตัวใหม่กับต้ม ใหม่ก็มีตัวเขาบ่ได้เอานี่นี่นี่หลาย ไปบ่มี
หายังกับไรมันนี่ประมาณ
บ่มาเนาะมื้อนี้เนาะพูดพูดดิ
เห็นนกก็ยังอยู่กับไร
เออ บ่มานมื้อนี้
มันมองหาวันนี้เป็นอะไร
พุ่นละไปรุ่นมองพุ่นละจะได้ก็ได้ บัดนี้ก็พากันมาแต่ไป หาลัดเลยบ่ได้หยังเลย ได้แต่ใบตองมา มาไว้ปกหม้อหุงข้าว
หาอยู่
จะได้ หอยไปนี่ปู
กระปู
ตายบ่
อืม บ่ตายเด้
บ่ตายหรอกเนาะ อืม
มันมีตัวตายอยู่นะ
อืม บัดนี้ก็สิพากันดังไผ่หนึ่งเขา เออลืมไป ลืมว่าเฮาบ่ได้เอาหวดเอาหยังมา สิดังไผ่หุงข้าวบัดนี้ ไฟเฮาก็บ่ทันได้มอดคักดอก เป็นจะได้เด้มองเฮาบัดนี้ หมานอยู่บ่เนาะมองเนาะ โอ้ยมิดเลย ตัวหนึ่ง ทั้งผุนเป็นจะได้ดิมานอยู่บ่ ไปลงไปเบิ่ง พันโอ้ ปลาเค็งหนึ่งโตเลยได้นี่ ทางนี้ ปลาเค็งตัวหนึ่ง เชื่ออยู่ ทั้งสน โอ้ มีดโอ้มองนี่ขาด เมื่อคืนนี่ปลดเอากระปูนี่นี่แหละมองนี่ ปูกินปลา เรียกกระปู ถืออีกตัวหนึ่ง ตกสูงบ่ได้ มันสิหลุด โอ้ยกระปูเห็ดนี่ ตายเลยปลาตัวนี้มองกับปลาพร้อม อืม ตัวที่สองพูดปลาตัวที่สามตัวที่สี่เออ ถืออยู่เด้สะ เย็นอยู่ลีวะนี่แก่เสือได้วะนี่ บ่ไหวเลย โอ้ จะได้ แก่เสือใส่เลย โอ้ขาดไปเลยโอ้ มีดทางนี้บุถึกเลย บุถึกยังเลย โอ้เย็นอยู่ดิ <laughs> นี่นี่บุถึกเลยนี่นี่ โอ้เนาะ โอ้ย ได้ป้าซีโต้ทั้งหมด นี่ แต่ที่ซีโต้ กับปูสองโต้หลุดไปตัวหนึ่ง <laughs> เหลือแต่ปลาซีโต้ ปลากะประมาณสัก สองนิ้ว โตละ สองนิ้วปลายก็มีสองนิ้วซื้อก็มี มองสี่เส้นเลย เฮียน่ะ
ตำแตง
ตำบักแตง
ได้อยู่ปะ
ในปลาสี่ตัวบ่
โอ้บ่ถึงเนาะ
นี่ปลา ใครแน่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ปีกปะ
อืม ซ้ำปลาหวยละ ไงกับบ่ใหญ่พี่ลึกดอก <laughs> สมองเฮาเออ
ยังดี ยังดีมีแนวกิน
เนี่ยอะไร
เขา
เขาแล้วเลย
เดี๋ยวเราได้
กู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  คักอยู่บ่
เอาซิมึงดูเลย
โอ้ชิมมึงชิมมึงอยู่ว่าซั่น
ทุกคิวอะไร ซิมเขา
มันก็พุยอยู่ อืม อืมโอเคอยู่ เดี๋ยวก่อน เมนูเฮา
ตำแตงปิงปลา
ตำแตงปิ้งปลาเนาะ เอาแบบง่ายๆเลย
ปลามันบ่อยากสุกเขาตักออกในหนึ่ง
ฮะ
ปลามันบ่อยากสุกปานใดเขาก็เลยตักออก
เฮาบ่มีผาเด้
มันบ่นะเนาะมันบ่เกิดคักเนาะ
เออถ้ามีผาแหละมันจะคัก กระปูมันกินในป่าตัวนี้ก็ได้ ค่อยไปทัดซื่อก็จะเบิด ใส่หม้อบ่ได้เด้อปูกินเบิด ใส่สาบ่ได้
หม้อมาใส่เอากระปูหรือเปล่าคะ
โยมองจะสิเอามาจากดัง บ่ใส่เอากับปู จะมักกับปูปานนั้นบ่เฮ้ย
หมักว่า โอ้โหปูมันมือมาแปลง
โอ้ตรงนี้เสียบได้ดิ ปลาเสียบสิหักเลย
เด้ไหน เออบ่แม่นตอกเนาะ
เอาไม้มาเสียบใส่หน่อย ไม้คนป้าใส่หน่อยใหญ่ ไม้อ่อนๆเลย
มีอ่อนบ่
เออและรับนั่นแหละมา
เอา
จัดการเอง ปลาเสื่อมนี่เขาต้องได้เสียบเพราะมันเป็นปลาเนื้ออ่อน อืมเบิด เป็นปลา
ก็ขึ้นมาตอมเองเนาะ
เอียงเลย
คิดว่านี่แหละ
มันมันหักบี้นะหันดอก หมดงามอยู่ ปลาเอาใส่หม้อเอาบ่จำเป็นต้องเสียขี้กัน
เราก็บ่จำเป็นต้องล้างกันบ่
ล้างให้เด้
บ่กันนะ สิหายหลายบ่
อืม พอได้กินอยู่เนาะ
อืม
กับบ่ลวงบ่หลาย กับบ่หิว
อืม
ไปลัดหันหิวไปลัดบ่ได้กินหยัง
ใช้แล้วเกลือ
เออลืมเกลือล่ะ นี่ใส่เข้มๆหรือบ่มักอยู่บ่เข้มๆโอ้ยแม่บ้านมักเข้มเด้อ
อืม ได้แล้วนะ
ซำหนึ่งก็ได้
บ่สูงโพดบ่
โอ้คักแล้วซำนี้
ฮักบ่
หรือว่าอยากไหวบ่
ไหว
เอาอยากไหวก็เอาลงอีกจักหน่อย นี่แต่ปุกปักปุกปักแล้วแม่นแล้วแห้งแล้วซำนี้ หมดลาย มา
เหตุการณ์แล้วบ่
ปรุงแซ่บๆได้ ข่อยตำข่อย ตำมันซื่อๆได้ แซ่บๆบ่แซ่บบ่จักได้ข่อยตำ
ไปเลย
มันบ่ขมเลย น่าเอาใส่ คิดแควโลด ตำหมักแตง
ประเดี๋ยวตรงนั้นเนาะต่อลงเลย
โอ้ ลงเลยส่วนในลงเลย
อือฮึ
ปรุงไปไว้นี่ เป็นนัวได้บ่ได้ใส่นะ
ใช่แล้ว
หอมปลอมใส่น้ำบ่นี่
ใช่แล้ว
โอ้มันกระโดดคกแล้ว
อืม เนี่ยเขาก็ คน
ชัวร์เอาบ่
คนใส่นี้
คกน้อยๆหนึง ได้มากินนี่บ่
เนี่ยครับ เย็นดี
มันมันเย็นๆนี่เนาะ เอาแบบนั่งกินลมส้มวิวกินข้าวพร้อม เอา โอ้
ค่ะ
ปลาปีปลาปีปลา ฮอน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  นี่บ่ใช่นี่บ่
อืม
โอ้ ปลาสี่โตกับปูห้าโต <laughs> กับปูจีเอาอีหยังนี่
อ้าว พักน้ำ
โอ้ผักน้ำ ไปเก็บทางไหนบรรยางว่ายางมาคือบ่เห็น
ไม่แค่นั้นได้
เออ
อยู่ตามซอกหลีก
เขียว เขียวกลุ่มมันเนาะ แต่ว่ามันแก่ก่อนเข้ามา <laughs> มื้อนี้กินข้าวเจ้าได้มื้อนี้ กินข้าวเจ้าครับ ตำหมักแตงปิ้งปลาจีกระปู
ทางงานจะบ่เข้ากันปานใด
<laughs> เข้ากันเข้ากัน <laughs> มาทุกคนมากินข้าวน้ำกันบัดนี้เว้าอะไรก็ได้
เหลือบ่ได้
เอาเลยขยากเบื้องตักใส่ก่อนจักบาท นี่ ซีมตำหมักแตงในบ้านก่อน อืม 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 เอานะกินแต่ตำหมักแตงกระแสบเลยกินข้าวขาวหุง มากินข้าวอยู่ป่าเนี่ย หยอดพักน้ำ อืม กินปลาได้ป่ะเนี่ย ปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อน จะได้ไม่บาด
ครับ
แซ่บบ่
แม่น แซ่บกว่าเก่าซะ
อืม อืมกินคืออยากเนาะ
อยากนะ
อืม
ไปนำมัน นกกินมังไห้เจ้าหั่นแหละอยู่เขาไง
<laughs>
ว่าที่คือ
เพราะว่า เขาเลือกกระปูแม่แล้ว มันสิถือไข่ บ่ไข่น้ำมันกับบ่มี
เพราะว่ามันกระปูน้อย
ผู้น้อย
เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ดีเด้อค่ะ มันได้เหรอ
อืม
มันหน่อยๆเพียง
อ๋อมันเนาะ ผู้หูอะ
แม่นะ
แม่บอก
แล้วลงดีแล้ว
ดวงดีก็ได้แล้วนกปะ
กระแตกกับพอ
อืม ได้หมดลายเบย จะหมดงามเนาะ
เป็นว่า
อ่ะกิน กินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันเก็บเครื่องบัดนี้ นี่ สิกลับบัดนี้ ก่อนกลับก็ นี่ ส่งกระเพาะกับบัดหนึ่งกระเพาะแบบหวาน แบบขมกินน้ำบ่ได้ บ่ไหว มันปลุกโพด เอาแบบแบบหวานเงี้ยว่าใครเนี่ย อืม หม้อต้มกระเพาะ <laughs> จอก็อยู่นี่หม้อก็อยู่นี่ อ่ะมาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับวิดีโอนี้พวกเราสองคนก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี
สบายดี